บายดีพี่น้องขอบ่ฟันเอเด้อมื้อนี้บ่มีฟันสิสนไปหาหลอดสู่กับเขาเนาะสู่ห้องกินเนาะมรากากน้าเฮือนน้าว่าะาหลอ่บพี่น้องตะเวนกับพวมมกาทางทางไปอตองกินะามจะตะเวนพวมตะเวนพวมเไปเบิ่งกันเด้อ mục đích đẹp mục đích đẹp mục đích đẹp mục này, đẹp để... à, này đích đẹp mục này, đẹp mục đích này mục đích đẹp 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 này đích đẹp 赶快、嗯！嗯嗯 กวางอีดาเอาไปมีกวางน่ะอันท็อปนี้มีกวางนี่บ๊อกซิปซันหดเลยนานอันนั้นหมดเปียโนหมดเปียสุด1ิป0ิปพันกีบไมต้องกินก่นอนซุมเข้มสุมสุมพกรเซียนกิน ผสมผสมสักตรงหนึ่งนะผสมอันนี้เนึง่งชงหวานจะมีได้ไหออนะอมอันนี้หนึ่งเนาะนี่อ่ะเดือพยายนซองยางสบายดีเด้อพี่น้องมาเฉลี่ยแอมกันเดอร์มัน ยังมีปิงไก่พี่เนาะปิงไก่ปิงไก่หนึ่งปีหนึ่งหรือ้ะหาพันเาจหาพันกได้บาทห้าสิบบาทบางาสิบบาทแล้วยี่สิบาทวเสิกว่าบาทพี่นนี่ก็สมนี่ก็ะสมปลาตอนพี่น้องสมปลาตอนแทะแสบเลนี่สมปลาตอนทางบ่ายบันนสมปลาตอนนี่ไก่ยาไก่บานเนเนาน แต่ว่ามันอยากแพงพี่น้องเงนไก่บาทปีกไก่บาทมันแพงนี่ก็มกไก่พี่น้องมุกแซ่แซ่บนี่ก็อันไก่อันเนาะอีหยังมีวงเนาะทางทางทางดาวจะอมีควงแต่ว่าทางบ้านทางฝั่งไทเอ้นอปอเปียปอเปียสดเปียสดปอเปียสดมันก็แซกันเด้อพี่น้องกินข้าวสาเก่าเด้อบข้าวเหนียวอนๆคือเก่า นี่ไก่เศบเสฉะเสีี้กูงดุบ่อจกินอันนี้บ่เมันอันนี้เออมของไ้ด้านไหนถั่วยางนี่ถัวอะไนี่ไก่เศบเสฉะอะนี่มาพี่นรอกมาเเสฉกันเด้อกินขผาเสาะรากันนั่งเศบเสฉกันเด้อเราอาหารอันบันบานเนาะเออัน้เกินกินเช็ดวงปลายนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องในหลายเด้อที่บวกความโฆษณาเด้อขอบคุณในได้แค่สีพอลิเมีร์กำลังจะฮ็ดคลิปสู่ต่อไปเนาะมาเส็ยกันเด้อพี่น้องสมของเสียได้บุ๊คพีเลยอพี่น้อแปลกแปบก แซมกันเด้อพ um ี่น้องเด้อกับบรรยากาศเนาะกันหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะย่างเสาะยามเนาะแต่ก่นๆน้ำเนาะเพราะว่าแดดออกแน่าะเนาะมุกไก่พี่น้องมันจะแซมกันเด้อยอืมแบบแบมุกไก่ทั้งบ้านเท่าเล่อันนั้นเนาะควรจะใส่อันนั้นนะ ใส่หวัวปีเนาะใส่ปีนะพี่หนอแซบแสบมกไก่แส่ปีมกไก่ใส่ปีใส่หอมเนาะใส่หอมต้นหอมยังนะใส่เครื่องมันเนาะแซบหอมพี่หนอต้องแสบกันด้วยไก่ย่างแซบ ขาให้ <c oughs> รู้จี๊กเอาตัวห้ร้านเลยนะก็บรรยากาศเขาทำแบบ้มนิกสสน <c oughs> เซ็ตเธอได้แมกินเองกินบะเป็นดอมีพักมีงานน่ะเยมสม,สมป่าเนาะสมป่าตอน โมกไก่กับแดดพร้อมดีคาลยพน้งนัก็เปน่ลค่ะมีหนม่เอิปนเลยมินกเด้อพี่น้องขอบพูดพี่น้องเอสุกุสุคนเด้อสุดเขาไม่กระังใจเด้อขอกันกินหนาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีไม่ว่า